ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้จัดรถเท่ๆ Civic FK 1.5 Turbo RS มาให้ 1 คันทุกคนค่ะ กับราคาพิเศษประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลย วันนี้นะคะ เราอยากให้คุณได้มีรถกันง่ายๆนะคะ ด้วยราคาที่จับต้องได้ ออกรถใช้เงินเพียง 999 บาท จบทุกอย่าง วันนี้ค่ะ ขอพาดูรถนะคะ Civic FK 1.5 RS Turbo ปี 2020 ไมล์น้อยวิ่งไป 90,000 โล คันนี้รถสีเทาแลมโบที่หลายๆ คนถามหา พลาดคันที่แล้วไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ขอพาดูอีกหนึ่งคัน สวยพอกันเลยนะคะ เท่พอกันนะคะ กระจังหน้านะคะก็เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ พร้อมโลโก้ H และ RS นะคะ ด้านหน้าให้ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ LED ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สเกิร์ตสวยมากๆนะคะ กระจังหน้าคือแบบอลังการมากนะคะ เครื่องยนต์ 1.5 i-VTEC Turbo ทุกคนนะคะ ล้อมาดูกัน ล้อแม็กนี้เป็นไงทุกคน หล่อมาก <laughs> หล่อสะดุ้งมากนะคะ ยางคุณภาพดีมิชลินนะคะ เป็นยางขอบ 18 นะ นี่เลยนะคะ อ่ะให้ดูกันให้ดูยางด้วยนะคะ ด้านข้างกระจกค่ะ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกค่ะ มือจับโครเมียมด้วย มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่า โอ้โห สีเทาแลมโบทุกคน สวยบาดตาบาดใจมากๆ <laughs> โอเค รีวิวกันต่อนะคะ เกิดการจราจรติดขัดนิดนึงนะคะ มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันอีกแล้ว เอาล่ะนะ ด้านหลังนะคะสำหรับตัว Civic FK 1.5 RS Turbo นะคะ ทุกคนก็เป็นรถแฮชแบ็กนะคะ ดีไซน์เท่ๆ นี่ด้านหลังนะคะ มีไฟนะคะ เข้ามุมตัว C แบบนี้ทุกคนเห็นเหมือนพลอยไหมว่าเป็นตัว C นะคะ C Civic นั่นแหละนะคะ แล้วก็ Front RS แบบนี้มาให้กล้องหลังนะคะ เซ็นเซอร์นะคะ และใด ๆ ที่สะดุดตาสะดุดใจนะคะ ปลายท่อคู่ สเกิร์ตปลายท่อคู่แบบหล่อมาก แตะปุ่มยางใต้ H นะคะ มาดูกันสำหรับภายในห้องสัมภาระนะคะ บอกเลยนะ ได้กว้างมาก ม่านกันโซนนะคะ แล้วก็ยังมีไฟส่องสว่างด้านในอีกนะคะ อุปกรณ์ SOS นะคะ ใส่ไว้ให้ครบแล้วค่ะ ภายในที่นั่งของผู้โดยสารเป็นยังไง มาดูกันเลย โอเคนะคะ นี่ บรรยากาศภายในก็ได้ความสปอร์ตนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ เย็บตะเข็บด้ายแดง พร้อมที่พักแขนและที่วางแก้วแบบ 2 in 1 กันเลยนะคะ เอาล่ะนะคะ มาขึ้นรถเป็นคนขับกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในนะคะ ได้ชุดเบาะหนังชุดเดียวกัน ลายเดียวกันเลยสำหรับที่นั่งคนขับนะคะ Side Airbag นะคะ Airbag ด้านข้างค่ะ และยังมีเบาะนะคะที่ปรับไฟฟ้าได้สบายๆเลยเมื่อกี้พลอยปรับนะคะ สะดวกมากๆ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคนะคะ มาค่ะ เอาล่ะนะคะ ขึ้นรถกันนะคะ ขอชื่นชมความสวยหน่อยดีไซน์ที่ Honda ทำมาให้คือแบบพลอยเองก็หลงรักนะทุกคนนะคะ ถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสนะคะ และตามหารุ่นนี้อยู่ในราคาพิเศษนะคะ เพียง 899,000 บาท ไม่ต้องจ่ายเป็นล้านทุกคนนะคะ ไม่ต้องจ่ายแพงขนาดนั้นนะคะ ก็ประหยัดไปนะคะสำหรับรถนะคะที่คัดคุณภาพดีๆมาให้ คันนี้เป็น Civic FK RS 1.5 RS Turbo นะคะ คันนี้ก็ไมล์น้อยวิ่งไป 90,000 โลรถปี 2020 พลอยว่าถือว่าปกติเลยนะ เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องขัดเคลือบสีให้นะคะ ทุกอย่างคือสวยมากๆ ปุ่ม Push Start นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ ตกแต่งลาย Kevlar มาให้ Cruise Control การออกนอกเลนตรงนี้นะคะ speaker รับสายวางสายได้หมดค่ะ จอ touch screen นะคะ นี่ปรับแอร์ได้ที่จอ touch screen แบบนี้เลยค่ะ กล้องด้านหลังก็คมชัดแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเลนส์นำสายตา เอาล่ะนะคะ ทุกระบบพร้อมใช้งานนะคะ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการขับรถคุณได้ นี่ค่ะกุญแจ Smart Keyless นะคะ มีให้ครบชุดเลย มากันทั้งครอบครัวเลยนะคะ สวยมากๆ รถสายสปอร์ตเลยทุกคนนะคะ ถ้าใครนะคะกำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าคุณเจอแล้วนะคะ ของดีของสวยคุณภาพดีๆค่ะ ราคาพิเศษเพียง 899,000 บาทผ่อนเพียง 14,999 บาทเท่านั้นนะคะ Civic FK 1.5 RS Turbo ปี 2020 คันนี้ นี่ Paddle Shift ก็มี Cruise Control ก็มีเอาอะไรอีกนะทุกคน ได้ครบทุกอย่างแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ออกรถใช้เงินเพียง 999 บาท คือจบทุกอย่าง บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างพิมพ์บอกได้ ติดต่อออกรถนะคะ ช่องทางด้านล่างคลิกไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ